ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับสุขุสุขคนเนาะครับเนาะ เอาฝากขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง ครับมื้อนี้แอดจะมาลงแนวทางนะครับชุดจับคู่ นะครับของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับเนาะ ครับอาจารย์เพิ่นส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับชุดจับคู่ แอดก็ลองจับเบิ้งนะครับกับตัวเดียวกันอยู่พี่น้อง FC พี่น้องเฮาจับเบิ้งก็สิตัวเดียวกันอยู่ ครับเพราะว่าเลขเวียนของอาจารย์เนาะครับเนาะ ครับมี7มี9มี0มี1มี2นะครับ ครับมี7มี9มี0มี1มี2นะครับเลขเวียน ครับชุดจับคู่นะครับพี่น้อง FC รอบนี้นะครับมีอยู่ทั้งเบิดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 7คู่นะครับพี่น้อง ครับเพิ่นว่า มันเข้ามาคักแล้วเนาะครับเนาะเพิ่นย่านมันหลุดนะครับพี่น้องก็คือ อาจารย์จะจับให้เบิดนะครับส่วนตัวใดที่อาจารย์เพิ่นบ่จับให้นะครับพี่น้องก็พิจารณาเอานะครับ ครับถ้าจับให้เบิดทุกคู่ก็สิหลายอยู่พี่น้อง FC ไปพี่น้องนะครับไป ย่างไปเขาห่มก่อนนะครับเนาะเริ่มมีแดดออกมาจังหน่อยนะครับ ครับนี่คือของกินเบิดเด้อพี่น้องสิแอดปลูกไว้บ่ให้เป็นพื้นที่ว่างเนาะครับเนาะ ปลูกแตงนะครับพี่น้อง <coughs> ครับอันนี้ก็ไฟสว่างเขาสวนเนาะครับเนาะ มีอยู่ทุกจุดทุกมุมนะครับ อันนี้ก็ยอดผักเกษตรนะครับพี่น้องยอดกระถินนะครับเอาไว้แต่กินกับไอ้ หอยอิหยังกับพี่น้อง หอยนางรมบ่ที่เฮาเอามา เขามีชุดน้ำจิ้มให้มาแล้วก็เฮาเด็ดเอายอดเกษตรเนาะครับเนาะ บ้านของเฮ็ดเอื้อนยอดผักเกษตรนะครับ ครับยอดกระถินนะครับเอามา กินกับ หอยนางรมนะครับจะมีรสชาติออกหวานๆนะครับเนาะ <coughs> ยังพันเป็นหมากดอกพี่น้องเพิ่งจะออกดอกนะครับแตงแล้วก็ ฟักทองนะครับเนาะหมึกอื้อนะครับ บ้านของแอดเรียกหมึกอื้อ <coughs> เฮ็ดบ่ลักออกหรอบ่พี่น้อง เอาของโฮมกันพี่น้อง FC จังค่อยชมตัวเลขแนวทางไปนำกันนะครับเนาะ ครับเลขวิน79012นะครับอาจารย์จับคู่ให้นะครับพี่น้อง ก็มี09นะครับ19 29ครับแอดขออนุญาตเขียนสักก่อนนะครับพี่น้องซี่09 19 29นะครับพี่น้อง ครับเลขวิ่งนะครับเนาะ ครับเลขวิ่ง9กับ1นะครับพี่น้อง วิ่ง9กับ1นะครับ ครับจับคู่นะครับมีอยู่7คู่ ก็คือ70 71 72 97นะครับ มีโค้งสุดท้ายได้พี่น้อง FC ครับอาจารย์เพิ่นยังบ้านได้วงกลมให้เนาะครับเนาะ ครับส่วนพี่น้องเฮามักชอบตัวใดก็ อยู่ในชุดของอาจารย์นะครับก็มีอยู่7คู่นะครับ ครับเลขวิ่งของอาจารย์นะครับวิ่ง9กับ1ครับพี่น้อง ครับที่เด็ดสายด่วนนะครับ 18.00 น.นะครับ ครับรีบเขากุ้มเลยพี่น้อง FC ครับ คือยังรอบที่แล้วบางท่านก็บ่ท่านเนาะครับเนาะเพราะว่า แอดก็ ขึ้นอยู่กับเวลาของอาจารย์จับให้นะครับเนาะ ครับก็คือ 18 นาฬิกานะครับพี่น้อง FC หรือว่าตัวเลขสิเปลี่ยนแปลงอย่างไรพี่น้องเฮาต้องเขามาเห็นนะครับถ้าเขามาในกลุ่มเนาะครับเนาะ ครับเพื่อบางที่ เหตุการณ์นะครับเนาะหรือว่าฟ้าครึ้มฝนตกนะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ่มี พี่น้องเฮาก็จะได้เห็นอยู่ในกลุ่มเนาะครับเนาะ ครับขอบพระคุณพี่น้อง FC นะครับที่ร่วมบุญมานำแอดเนาะครับเนาะ ครับที่ร่วมบุญมากับแอดนะครับ ครับหมายเลขบัญชีของแอดนะครับก็อยู่ในกลุ่มนะครับพี่น้อง FC เพราะว่ามานำนะครับบ่แม่นปากกานะครับพี่น้อง ครับหมายเลขบัญชีอยู่ในรถเนาะครับเนาะ ครับจังค่อยเข้าไป เบิ่งในกลุ่มเอานะครับพี่น้อง ครับกลุ่มฟรีนะครับพี่น้อง FC ครับกลุ่มฟรี ครับกลุ่มของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับเตรียมแล้วนะครับแอดสามารถ เชิญพี่น้องเข้าเขากลุ่มใดนะครับเพราะว่าของอาจารย์เวียงจันทน์เชิญเขาบ่ได้แล้วนะครับเนาะแอดจะเป็นคนเชิญเขาเองนะครับเนาะพี่น้องเข้าเขามากกับ093 570 5677นะครับเบอร์ไลน์เขากลุ่มนะครับเป็นเบอร์ของแอดนะครับเนาะ ครับนี่คือเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเบอร์เดียวกันนะครับ เอาแคปหน้าจอครับพี่น้องนะครับ ครับพี่น้อง FC ครับบางท่านถามมาว่าพ่อไปเงิน ซื้อหินเขาวัดนะครับพ่อแล้วครับพี่น้อง FC แต่ว่าอาจารย์เพิ่นขออีกจัก ประมาณ 10-20 คิวพี่น้อง FC ก็คือประมาณ5 ตันนะครับเนาะประมาณ5 ตันนะครับ ก็ ตันละ400หรือว่า500นี่ละพี่น้องเพราะว่า อันนี้ รอบนี้นะครับเนาะ คือจังแอดสั่งมา ประมาณ400กว่าเหรอพี่น้อง FC ตันหนึ่งเนาะครับเนาะเพราะว่าจะเฮาสั่งตรงจากโรงงาน จะบ่แพงปานใดนะครับ <coughs> ครับที่เด็ดนะครับเนาะ 18.00 น.นะครับพี่น้อง FC ครับอยู่ในชุดนี่ละอาจารย์เพิ่นสิวงกลมให้ตัวใดนะครับเนาะ ครับหรือว่าพี่น้องเฮาอยาก เอาไปเทียบเคียงเอาไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับเอาไป แคปหน้าจอเราไปเบิ่งไปชมก่อนนะครับเนาะ ไปพี่น้องเขาห่มจักหน่อยนะครับเนาะ พี่น้องซี่มะเขือแอดก็ได้ผลแล้วนะครับได้กินแล้ว เป็นหน่วยแล้วนะครับพี่น้อง ว่างให้พี่น้องเขาแคปหน้าจออีกรอบนึงเนาะครับเนาะเพราะว่าอาจจะบ่ชัดเจนนะครับ ครับมื้อนี้ก็คือเป็นมื้อวันศุกร์ที่30นะครับเดือนพฤษภาคมนะครับ2568นะครับชุดจับคู่อ.เวียงจันทน์นะครับ ครับเลขเว้น79012นะครับ ครับจับคู่ก็มี09 19 29นะครับ70 71 72นะครับแล้วก็97วิ่ง9กับ1นะครับที่เด็ดสายด่วน 18.00 น.นะครับ ครับเข้ากลุ่มฟรี093 570 5677นะครับพี่น้อง FC ครับ เข้ามาเลยเนาะครับเนาะเพราะว่า ถ้าผู้ใดสานะครับเนาะอาจบางที่นะครับ คือจังแอดเอาไว้นะครับเนาะถ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ต บ่ดีนะครับถ้ามีฝนพายุมานะครับพี่น้องเฮาจังค่อยสิได้เห็น อยู่ในกลุ่มไลน์เนาะครับเนาะของแอดนะครับพี่น้อง FC กับของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็ไว้ได้เพียงแค่นี้นะครับให้โชคให้มาน ให้เฮงให้ปังกันสุผู้สุคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ